อ่ะพวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พอพกดูยันหนึ่งมัดหนึ่งร้อยหนึ่งโลเจ็ดร้อยเอคอหนึ่งร้อย
เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ FiveM ประเทศ On My Way ให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกันนะฮะ เปิดยาวไม่มีปิดแน่นอนฮะ อัปเดตตลอดประชาชนไม่เหงาฐานคนเล่น ร้อยห้าสิบ บวกขึ้น มีขายทั้ง ไอ ซี แล้วก็ โอ ซี เรท หนึ่งแสน บาทอยู่ที่ โอ ซี สามร้อย บาทนะฮะ สายธุรกิจห้ามพลาดเลยประเทศนี้ ส่วนงานดำก็จะมีเยอะครับ งานดำงานแรกก็มีแฮก เอ ที เอ็ม ขายยาจกปูนจกสายไฟปล้นร้านค้า และกำลังอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ สาวในเมืองเยอะมาก มีบ้านแก๊งประมูลกันทุกเดือน รับแก๊งจำนวนมากนะครับ ประเทศต้องการแก๊งลงจำนวนมาก แล้วก็ประเทศแนวโลเพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นายกเป็นกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ประเทศโคตรคอมหมู่ผู้เล่นคุยกันตลอด มีจัดอันดับแรงค์ และก็อาวุธเข้าแล้ว ระบบนอนอาบน้ำระบบแน่นไม่หน่วง ระบบดี แน่นอน กิจกรรมประจำกิจกรรมประจำเดือนในประเทศมีอะไรให้ทำเยอะนะฮะ มีแมปและแหวนแต่งงานเหมาะสำหรับคู่รักที่อยากจะสร้างครอบครัวในประเทศนี้ ของครับง่ายไม่ยากตามทันแน่นอน มีโปรเทคผู้เล่นใหม่ เจ็ด วันไม่ต้องกลัวใครมาหาเรื่องยังไงก็ได้ฟาร์ม อาชีพแปลกใหม่เยอะแฟชั่นเยอะมาก สายแฟชั่นต้องกรี๊ดรับรองสวยงามแน่นอน ตอนนี้รับตำรวจจำนวนมากนะฮะ มาเล่นกับโจรกันได้เลย เพราะโจรประเทศนี้เถื่อน ผมรอคุณอยู่ คุณเข้ามาเลย on my way
สร้างเสร็จมันจะเคลื่อนไหวได้มันจะเขาเรียกอะไรนะ
เอามาต่อกันนะ
ใช่พี่
โอเคต่อเลยพี่ย่ามายังพี่
เมื่อกันเดือตรงไหนมีทางได้ไหมได้แค่ตัว ตรงนี้
เนี่ยภาพยนตร์ภาพยนตร์ก็น่าเล่นนะครับ
มาแล้ว
นี้
ทำไมอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเอาเอาเอาง่ายๆก่อน ไปทุกคนเริ่มวาดกัน
ใจ
อันนี้ง่ายเหรออาจารย์
แม่รู้ตัววันที่ไม่มี
อะไรเนี่ย มันให้วาดอะไรเนี่ย งง
วาดอะไรก็ได้
วาดอะไรก็ได้
ที่เพื่อนสามารถวาดต่อได้ไม่อุบาทนะย่ายัดแม่อย่าวาดเปรตเปรตไหมนึกไม่ออกนะ
Nope.
เออ
เออ อ่าอะไรดีวะ
ใช่อะไรดี
เอา signature ไปเลยละกัน ปึ๊บ ปึ๊บ
อืม งงนะเนี่ย
ผิด อุ้ยสัตว์ ทุกคนต้องอึ้งกับภาพกูเพราะกูเองยังไม่รู้เลยว่ากูวาดอะไร
ใช่ ถ้าคนถ้าคนไม่รู้จักจริงๆวาดของผมไม่ได้นะ
กูอยากรู้จังว่าเดี๋ยวมันภาพกูเนี่ยมันจะเพี้ยนไปถึงระดับไหน
ระดับจักรวาลพี่
เดี๋ยวกูว่าเพี้ยนแน่นอน เออผมวาดเสร็จแล้วครับของผมเนี่ย
เด็ดคนแรกพี่
ผมมั่นใจในความจำของพวกคุณ
เสร็จแล้วครับ
อ่านดูตรงไหนโอ้ทุกคนเป็นศิลปะแม่งระดับประเทศกันจังว่าตั้งใจวาดเงียบกิ๊บ
ผมผมผมแก้งานดีกว่าไอ้เย้ยผู้สาห์รีบ
อืมแก้เหมือน
ดีเลยไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้งานแบบเนี้ยเขาเรียกว่างานคุณภาพการวาดครั้งแรกคือคือสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วเราต้องวาดของอื่นยังไงงงไม่เข้าใจ
ก็เดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
วาดตาม
ภาพไหม
วาดได้เหมือน
เว้ย
แล้วก็จำ โอเค
แล้วนำไปใจ
เออมึงจำอ่ะจำภาพที่ขึ้นบนหน้าจอมึงให้ได้แล้วพอมึงจำเสร็จมึงก็กดคำว่าวาดภาพแล้วมึงก็ต้องวาดได้เหมือนภาพเมื่อกี้อะเก็ตไหม
แล้วแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าใครใกล้เคียงสุดอะ
ก็เดี๋ยวมันจะสุดท้ายมันจะออกมาเรียงกันเว้ยจะบอกว่าใครวาด
แล้วเจ้า แล้วเจ้าของผลงานคนไหน
วาดเหมือนต้นแบบ เออ
เจ้าของ
นำ
มันจะบอก
ผลงานต้องวาดไหม
เลยนำมาเลย
เจ้าของผลงานต้องวาดด้วยไหมอะ
เจ้าของรูปไม่ต้องวาด
ไม่เจ้าของผลงานจะวาดของตัวเองตั้งไว้แล้วแหละแล้วเจ้าของผลงานก็ไปวาดของคนอื่นต่อไงเดี๋ยวมันจะสลับการเรียงลำดับกันเว้ย
ลองลองลอง
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวคนเดียวแล้ว
ใครวะยังวาดไม่เสร็จ
ไม่ใช่กู
จินตนาการล้ำเลิศเกิน
กินคิวเลนเข้าใหม่แล้วเหรอวะโอ้
โอ้โห
ว้าว
เฮียอะไรเนี่ย
ที่อะไรเนี่ย
ประยุทธ์ไง
โอ้โหไม่ไม่พี่ไม่พี่ยาก็พี่ปอนอะรูปเนี้ย
อืมยัดแม่เอ้ยวาดมาได้จังไดได้กูถามจริงรูปนี้
ประยุทธ์ไงประยุทธ์ไง
ไม่เราเราจะได้ไม่เหมือนกันเนี่ย
อ๋อรู้แล้วอะไร
กูเขียนแล้วละกัน มึงตั้งใจกันวาดกันเกินไอ้สัสคุณวาดตามเครียดเลยกูลงสีไม่เป็นด้วย
เนี่ยยากจังวะ
นี่อะไรกันไม่รู้อีสัตว์เอ้ยเครียดเลยกูยิ่งวาดรูปกูนี่เย็ดแม่
กูกูตกวิชาวาดรูปที่สุดไอ้สัส
เหี้ยหัวเป็นค้อนเลยกู โอ้มีคนเสร็จแล้วไอ้สอดเกิน
เหี้ยแล้วกูวาดยังไงอะกูวาดไม่เป็นอ่ะไอ้สัสกูส่งไปให้แค่นี้อะกูกูทำได้แค่นี้ กูเกลียดการลงสีมากเลยใครลงสีนักหนาไอ้สัสหัวสมองยิ่งนึกไม่ออกเลย
อันดูตรงไหน
คนอินดี้เข้ามาหนึ่งคน
เจอแม่นี่ครับชนะเข้ามาเล่นดีเฮ้ยเราต้องเล่นในนั้นอ่ะชนะมันคืออด่านอะไรวะที่แบบว่าเราเล่นกับพีไอจำได้ไหมที่แบบว่าให้คนวาดแล้วอีกที่เหลือทายว่ามันคือรูปอะไรอ่ะ
โอ้ใคร
อ๋อมันอีกอันนึง
ใช่
อันนี้มันเตือนอะไรอ่ะ เอาดีเฮียงานเผาวะกูบอกเลย
โอ้
เฮียอะไรเนี่ย
ยัดแม่
What the fuck
Discord
เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง
กูว่าภาพที่กูว่าต้นฉบับไม่น่าจะอยู่รูปร่างแนวนี้นะ <laughs> เอาไอ้เหี้ย อ้าวเวลาก็จะหมดแล้วอ้าวอ้าวต้องรีบแล้วละสีต้องรีบแล้วละสี
เอ้าเหี้ยไม่ทัน
โอ้โหว่ารูปนี้ต้องเป็นรูปใบหญ้าแน่นอน <laughs> กูรู้สันดานเย็นไหม
คืออะไรเนี่ย
โอ้เวลาไม่ทันเลย มูงี้
หายากเหมือนกันนะเนี่ย
มันให้เวลาน้อยจังอ่ะ
น้อยมันเริ่มมันเริ่มเยอะมันเริ่มไวขึ้นนะพี่
ใช่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อืมยัดแม่กว่าจะมาถึงกู มันคือสัตว์อะไรวะเนี่ยว่ายีราฟแน่นอน
อันนี้น่าจะฝีมือพี่ย่าชัวร์เลยเนี่ย
สามอันแล้วผลงานกู
ผลงานมึงมันโชคไงโชคโชนเกิน
เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยของกูสามรูปแล้วไอ้เหี้ยสรุปไม่มีคนอื่นวาดเลยกูคนวาดคนเดียว
เอ้านี่กู
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครได้ต่อจากกูอย่าโทษกูนะ มันส่งมาแบบนี้
กูว่ากูแน่นอน
<laughs> อย่าโทษกู
ขาด
กูค่อนข้างที่จะเหมือนรูปรูปรูปเปรียบเปรยกูเลยแหละ รูปต้นฉบับของกูมันมาแบบนี้จริง
เอาละครับเรามาดูกันว่า ใครจะวาดของผมผิดเพี้ยนกันบ้างไป
โอ
มันคืออะไรโอ้โห
ๆ โอ้้เดี๋ยวมึงดูนะกูคนตัดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้โลกเห็นน่ะ
ไอ
นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ลงสีไม่ทันนะ
แล้วทำไมมันกลายเป็น บี วะ
มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอ้ยแนวเดียว
อุ้ย
ทำไมมัน
อยู่แนวเดียวอยู่
เก้าเห็นไหม
โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เอาตัวบีมาได้ไงวะ
จำได้แค่นั้นนะ
นี่
กูจำไม่ได้
เนี่ยแล้วดู
ว่าตามสกายนะกูบอกเลย
เอาแล้วจะแม่ B B O A จากที่ P O A กู
เอาวะ
ดี
ไปเรื่อยแล้ว
ดี
กูว่าเองเหรอ
ดีไม่ดี
อ๋อ กูดูว่าไอ้สัตว์
โอ้โหว่าแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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 กูสงสัยแล้วรูปนี้มันออกมาเป็นยังไงให้กูวาดกูนึกไม่ออกเลยเนี่ย
นี่ไงของพี่ยากกูว่าแล้วไอ้สัตว์แล้วนี่ดูนี่ของผมนี่
เย้
นี่ต่อไปดูผมดู
เอ้ย
เหี้ย
ผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ากูต่อกูเดี๋ยวกูดูรูป
ไม่มึงต่อจากกู
กูว่ากูต่อจ่า
เออ
กูว่ากูต่อจ่าเดี๋ยวกูรู้เลย
มึงต่อกู
ไม่อะไร
ไปไกลมากไอ้เหี้ย
อ่ะ แล้วมึงดูนะมึงดูกู
คือ
มึงดูส่งมาแบบนั้นนะเป๊ะอืม
ปลาหมึก
ปลาหมึกแหละเออปลาหมึกแหละ
ส่งมาแม่งกว่าจะมาถึงกู ลัดทอน
เอออมองอัดก็ม
โอ
เฮ้ยเฮ้ย
้
าไอ้เหี้ยแล้ววาดเออ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เออเด็กวิจิตรศิลป์เลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวมึงดูนะจ่าส่งมาแต่ละรอบนะ กูไม่ผิดเพี้ยนจากจ่าสักเละเลยมึงดูจ่าส่งมา จ่าส่งมาแบบนี้กูก็ส่งไปกลับแบบนั้น เป๊ะไอ้สัตว์เอ้ย เอ้าหน้ากลมมาจากไหนนุ๊ก
ไม่ทันนะไม่ได้แค่นั้นเลย
ไอ้เหี้ยย่าแม่งไปกันใหญ่
โอ้ยรูปผมง่ายสุดแล้วถ้ามันผิดเพี้ยนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ะจริง เนี่ย
กูรู้เลยใคร
นี่ก่อน
กูรู้แล้วว่าใครใครส่งรูปให้กู
แน่ มึงฟังกูนะมึงบอกว่าผิดเพี้ยนเป็นยังไงเดี๋ยวมึงดูที่กูวาดแล้วมึงจะรู้ว่าใครส่งให้กูไอ้เหี้ยย่าส่งให้กูยังไม่
กูว่าแหละ
เนี่ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยย่าเป็นคนวาดรูปนี้
แต่ละคนด้วย
เหี้ยแม่ส่งมากูก็ส่งไป
เออจ่าไม่เป็นไอ้นี่เลยคันจิคันจิแปลว่าไฟของญี่ปุ่นเลยสัตว์เลย
ไฟ
รูปของผมนึกง่าย
โอ้โห
โอ้
ดูดิ
นี่ไง
มันคืออะไร
ไอ้คุย
ว่าแล้วไอ้ที่
เหี้ย
มันคืออะไร
อะไรว่า ฉันลูกธนูลูกธนูแต่มันจะมีคนคนหนึ่งก็ซึ่งรู้ๆกันอยู่ว่าทำไมชอบวาดอะไรแบบนี้ เดี๋ยวดูพี่ปอนเดี๋ยวดูนี่คนนี้นี่ว่าแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมคือของผมได้รูปก่อนสุดท้ายไว้ยพี่เดี๋ยว
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหหนักอะไรเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว กูอยากเห็นฉบับฉบับที่ยาย่าวาดอ่ะมันมาถึงกูได้ยังไงกูอยากรู้ฉบับนี้
โอ้โหมีใส่เอฟเฟกต์ด้วย มีใส่เอฟเฟกต์ นี่ดูดูของพี่ยานี่
ว่ากูแหละไอ้เหี้ยหางชัดเจนเลย
ว่าแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ว่าแล้วว่าแล้วของพี่ยานี่ดู
ไม่ ไดโนเสาร์กิน กินหญ้าไง เฮ้ยเหมือนว่าเหมือนว่าอันอันที่สองเหมือนว่าโอ้โหอันที่สามนี่หนักเลย
เนี่ยเริ่มเริ่มเพี้ยนแล้ว
มันไม่ทันจริง
เริ่มเพี้ยนแล้ว นี่ไงคนที่ทำให้กูผิดเพี้ยนในหัวสมอง
โอ้โห
มึงดูกูไปไหนไม่ถูก
ๆเอ้ยเหมือนไอ้สัตว์เหมือน
เหมือนอยู่ยังเหมือน
โอ้ยอันนี้โลกสวยโลกสวย
อันนี้เหมือนสัตว์เหมือนเหมือนเหมือนสุดแล้วรูปเนี้ย
เหมือนเหมือนอยู่เหมือนอยู่
เดี๋ยวทำไมคอมันสั้นจังเลย
เอ้ยเอาเอาเกมนั้นดิที่ว่าคนหนึ่งวาดอ่ะอีกที่เหลือทายอ่ะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
มันต้องนั่นอีกอันหนึ่งอ่ะ
เป็นกระติกไอโออ่ะพี่
เนี่ยอ่ะปกติ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้าง
ปกติ
อืม
ให้แป๊บนึงเราก็ดูคลิปกันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปผมนะฮะ
ไงวะ
อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะฮะสำหรับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับหรือ Subscribe ของเรานี่เองนะฮะ และอีกอย่างนะครับใครอยากดู stream ผมหรือไลฟ์สดนะฮะเข้ามาดูกันได้ทาง Facebook นะฮะเนี่ยฮะ Facebook ก็จะเป็น JaaThom Gameover เหมือนกันนะครับผมจะ stream ก็เกือบทุกวันแหละครับถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็จะ stream แนว จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม On My Way หรือ Valorant หรือว่าใครอยากให้ stream อะไรก็บอกมาได้นะครับ ฝากกดไลค์ Facebook ด้วยนะครับถูกใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย